สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมนี้กันค่ะที่ชื่อว่า Macroscope ค่ะ หญิงว่าหลายคนต้องเคยดูรายการแฟนพันธุ์แท้ในช่วงที่แบบเฮ้ยเคยดูว่าที่แบบมีการทายภาพปริศนา แบบมีภาพซ่อนอยู่ด้านหลัง แล้วก็มีแบบมีตัวเลขปิดอยู่แล้วเราก็ทายว่าแบบสมมติแบบขอเปิดตัวเลข 5 เปิดมาปึ้ง แล้วก็แบบเปิดตัวเลข 7 แล้วก็แบบปึ้งแล้วเราก็ค่อยๆทายว่าไอ้รูปที่มันโผล่มาแบบนิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่ะมันคือรูปอะไรที่ซ่อนอยู่ ใช่เลยค่ะ เกมนี้นี่คือใช้แบบมีแบบคอนเซปต์เดียวกับอันนั้นเลย ซึ่งตัวเกม Macroscope ตัวเนี้ยคือจริงๆต้องบอกว่าเกมอุปกรณ์น่ารักมาก แถมแบบตัวเกมนะมาด้วยแบบมีรูป puzzle จะรูป puzzle แบบมีรูปมาให้เราทายทั้งหมดอะแบบ 400 รูปใช่ไหมตัวเกมนะคะ แนะนำตั้งแต่อายุ 6 ปีขึ้นไปค่ะ เล่นได้ 2-6 คน แนะนำใช้เวลาเล่นประมาณ 30 นาที เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ อุปกรณ์ในเกมนี้ก็จะมีตัวนี้ที่เรียกว่าเครื่อง Macroscope นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวนับรอบ เดี๋ยวเราจะเล่นเนี่ยถ่ายรูปกันทั้งหมดก็คือ 10 รูปนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวนับรอบนะคะ ว่าเราแบบวิเล่นกันไปกี่รูปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่หน้าตาน่ารักมาก <laughs> นะคะ แล้วก็ตัวคริสตัลค่ะ ก็อันนี้จะแทนคริสตัลคือแทนแต้ม อันนี้ 1 แต้ม เม็ดสีฟ้าคือจะแทน 10 แต้ม มีลูกเต๋า2ลูก ซึ่งตัว Macroscope ตัวเนี้ยมันก็จะมีรูปภาพนี่แหละเสียบเข้าไปนะคะ โดยลูกศรเนี่ยจะบอกว่ารูปเนี้ยมันแบบมันอยู่ด้านไหนก็คือด้านนี้จะเป็นด้านที่แบบเห็นรูปก็คือเป็นฐานของรูปนั่นเองเราก็จะมีตัวเลขเนี่ยที่ปิดตามช่อง ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดดู ตอนนี้ยังไม่อยากเปิดดูยังไม่อยาก spoil ซึ่งตัวนี้มันให้มาหัวการ์ดจะบอกว่าให้แบบมาเยอะมากนะแล้วก็แบบเสียบเพื่อเราสามารถแบบถ้าแบบลูกศรมาทางนี้เราจะวางอย่างนี้เดี๋ยวเราหรืออาจจะบิดอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าแบบรูปมันจะออกมาทางไหน ซึ่งตัวอย่างของรูปค่ะเนื่องจากไม่อยากจะ spoil ก็เลยเอาใน rulebook มาให้ดูก่อน ตัวอย่างของรูปอาจจะเป็นแบบเจอรูปแบบส่วนใหญ่จะเป็นรูปขาวดำแล้วก็จะเป็นลายเส้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเดากันว่ารูปในนี้มันจะเป็นรูปอะไรอ่ะส่วนวิธีให้คะแนนเดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวจะอธิบายไปด้วยแล้วกันว่ามันมีให้คะแนนในเกมนี้ยังไงกัน เกมนี่หลังจากเราก็คือ set up เมื่อกี้ใช่ไหมตามนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เรา track ตัวนี้ไปเริ่มที่เบอร์1เริ่มต้นเราจะได้คริสตัลคนละ2อัน ซึ่งอันนี้หญิง 2 อันแล้วก็เมส2อัน แล้วก็มีของ F อีก 2 อัน แล้วก็เราก็จะทอยเพื่อจะเปิดช่องของ Macroscope ว่า มันคือรูปอะไรสมมติพี่เริ่มก่อนทอยปึ้งได้ 4 กับ 5 ซึ่งส่วนใหญ่เลขอะค่ะมันจะมีอย่างละ 2 ที่ 4 อยู่ 2 ที่นี้5 อยู่ 2 ที่นี้ ซึ่ง ก็เอาเบอร์ไหนก็ได้สมมติเอาเบอร์ 4 ก่อน ปึ้ง เปิดออกมา หุย
อะไรอ่ะ
ยะคืออะไร ตอบเลยก็ได้ ถ้าคิดว่ามั่นใจ
อ่า
ถ้าตอบตอนนี้
จะได้
จะได้คะแนนตามช่องที่ปิดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โคตรรวย
อ่า
แต่ไม่ตอบเพราะว่าตอบยังไม่ได้ยากเกิน
ซึ่งภาพ ตอนนี้เนี่ย
ลูกศรอยู่ทางนี้แปลว่าภาพเนี่ยก็คือพื้นฐานอยู่ฝั่งนี้แหละ
ฐานอ่า
อ่า
พี่ขอยังไม่ตอบพี่ขอเปิดเพิ่มเราเปิดเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยสองครั้งเบอร์
ครับผม
สี่ใช้ไปแล้ว
4 ไปแล้วต่อไปเบอร์5 เบอร์5เบอร์5เอ้ยอันนี้ดีกว่านี่ดูเส้นมันจะมาทางนี้
เปิดปั๊บเฮ้ยโดนอีกแล้วอ่ะ
จึง โอ้โห
อะไรอ่ะ
โหแต่ไม่รู้ว่ะ
อะไร
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้อ่ะสมมุติในกรณีพี่ไม่รู้ว่าคืออะไร
ครับผม
พี่ขอผ่าน
อืม
ถ้าผ่านเนี่ยได้คะแนนตามช่องที่เปิดไปแล้วนั้นพี่จะได้2แต้มตึง
อืม
ผ่านต่อไปตามเมธ
ตามเมฆครับผมทอยเต๋า4กับ3 3กับ4
เฮ้ยผมนี่เลยสาม
3ครับจัดไปพลึบ
3
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับผมน่าจะเป็น
ของมันเหมือนมันน่าจะอยู่ตรงเนี้ย
นาฬิกาคุกคูหรือเปล่า
เมื่อกี้เมธเปิดอะไรเปิด3เหรอ
สามสาม
เปิด4ได้เปิด 4ได้ 4เหลือเท่านี้
นี่เหมือนเก้าอี้นะไอ้นี่เปล่าเก้าอี้ชิงช้าสวรรค์
ไม่ผมกักดีกว่าผมเปิดแค่อันเดียวพอ
เปิดแค่นี้เห
เลย
อ่า
รอไม่กล้าเปิดแล้วแบบเจอตอบได้เหรอ
ไม่ความอาจจะเปิดแล้วตอบไม่ได้
เออ
แล้วเดี๋ยวกลัวให้ข้อมูลเพื่อนเยอะ
<laughs> อ่ากลัวข้อมูลเขาเยอะ
เออไม่ได้เชื่อใจในตัวเองขนาดนั้น
เมฆก็ได้3แต้มตามช่องที่เปิดอยู่
สาม
ตาผมบอกเลย
ตา F ตา F
แน่นอนครับตานี้โอ้โห4กับ3อีกแล้วอะไรเนี่ยทำเต่าเอาเนี่ย
3 กับ 4
เออผมถ่วงไว้
มันมีให้แกเลือกแค่นี้แหละ
จัดไปครับเอา3ก่อนละกันเผื่อมันโค้งมาโดน
<laughs> ไกลอ่ะโอ้โหไกล
3 3
ป้าบ
อ่ะ
ขอบหัวพอดี
โอ้โห เฮ้ยดูไม่ออกว่ะ
อะไรวะ
ดูไม่ออกว่ะ
โคตรยากเลยครับผมท่านผู้ชม
เปิดต่อว่า4
เปิด4แล้วกันมีแค่นี้อันเดียวก็ต้อง ว่าแล้วขาวโพลนเลยรู้เยอะเลยรายละเอียดมาเต็ม
อย่างเยอะอย่างเยอะเอาไปเลย5แต้มตอบไหมหรือจะตอบหรือจะตอบ
ห้าแต้ม ไม่ ตอบไม่ได้พี่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
แต่
คือแต่
มันมีความคุ้นมาก
คือรูปภาพมันจะมีความ
คือ F ตอบเลยก็ได้สมมุติ F ตอบถูกอ่ะ F ก็ได้1 2 3 4 5 6 7 F ได้ 7
ใช
ใช่ได้ตามช่อง่ที่ปิด
แต้ม แต่ถ้า F ตอบ ถ้าสิ่งที่ F ตอบอ่ะพี่คิดว่าไม่ใช่พี่ challenge ได้ซึ่งถ้าพี่ challenge อ่ะพี่จะเสีย2เม็ด
อือฮึให้
ให้ F
ให้พี่เอฟ
ใช่
เอาเฮ้ยล้มเลย
ด็อกเตอร์ตายแล้ว แต่ว่าผม
แต่ในเกมนี้คือ F ตอบถูก F ได้7ใช่ไหมคนตอบผิดหรือไม่ได้ตอบคือพี่กับเมธจะเสีย7ด้วยนะ
อ่ะ เสีย7เลย
คือเสียหมดหน้าตักอ่ะเพราะฉะนั้นแบบ
โอ้คนใจใจอย่างผมครับ
ผ่าน
ผ่าน
<laughs> เอาไป5แต้ม
เหมือนรู้ทัน1 2 3 ครับผม
ฉันว่ามันต้องถูกที่ฉันแล้วล่ะมันข้อมูลมันเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
มันกินผมไปนี่
2ก็ 3อุ้ย3ไม่มี3ไม่มีคือตอบอะไรก็ได้
4 5 เลือกอะไรก็ได้เปิดอะไรก็ได้
แต่ฉันว่า2ตรงนี้ถ้าจะโดน
โดนครับ
จึงเฮ้ยอะไรอ่ะมันดูมีจะงอย
ป้าบ อะไรวะ คือมันดูโดนแล้วนะแต่ว่ายังนึกไม่ออก
มันดูมีจะงอย
อ๋อไม่มัน
นี่ 2
เฮ้ยผมตบมือ
ตบมือ
ใช่ไหม
แล้ว
ว่ะไม่มัน
เฮ้ยไอแม่มันตบมือ
ผม
ตบมือ
ไอแม่
ตบมือแล้ว
เออพี่ว่าพี่ก็รู้แล้ว
อะไรวะ
เอ้ยอย่า
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
อย่า
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เปิดต่อ2
ไม่
เอ้ย
เลยฮะ
พี่เปิดจริงเห
เฮ้ย
3เนี่ยอะไรก็ได้
รอ แต้มน้อยนะ
ยอมแต้มน้อย
แต้มน้อยนะ
เฮ้ยผ่านเปล่า
ไม่ งั้นยอมเสียโดนเนี่ยเปิดอันนี้
ปึ๊บ
แต้มน้อยนะ
อะไรอ่ะเขารู้อะไรกันวะ
ผมรู้แล้ว
พี่ว่าใช่
เฮ้ยพี่รู้พี่ว่าพี่ตอบ
ถ้าคิดว่าใช่มันต้องใช่แน่ๆครับผม
งั้นฉันต้องตอบเพราะถ้าฉันไม่ตอบเนี่ยฉันก็เสียแต้มแน่
อ่าพี่เอาไงพี่เอาไ
อ่ะ
ๆพี่ขอตอบว่ามาโยกเยก
ง ทุย
มาโยกเย่ ก็คือซื้อให้น้องอิมเล่นบ่อย
อะไรนะดูสภาพดูสภาพ
พังเลย
ฟัง
พัง
ที่คิดมาทั้งหมด
ที่คิดเอาไว้
อ๋อเหรออ๋อที่คิดว่าใช่
ใช่ มันไม่ใช่แน่
อ๋อเหรออ๋อเหรออุ้ย
อันเดียวกันสามคนเลย
มีใคร challenge ไหม
ไม่
โอ้โห
คือถ้า challenge อ่ะแม่ก็จะเสีย2อันให้พี่แต่แม่จะได้สิทธิ์ในการที่แบบโอกาสที่จะได้5 แต้ม
โอ้โห แม่งใช่ขนาดนี้ผมนี่นั่งลงเลยครับ
เฮ้ ยไม่มีใคร challenge โหเสียดายอ่ะ
จบเลยอุตส่าห์ตบมือ
ทีนี้ก่อนที่จะเปิดรูปเฉลยเราปิดก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยว
พังเลย
อ่าฮะ
แบบเวลาดึงรูปออกมาเดี๋ยวมันจะเห็นรูปถัดไป
ปิดครับ
โอเคเมื่อกี้พี่ได้แค่สี่
ห้าห้า
แหมเนียนกริปเลยนะ
เหรอ
แหมมันทำเป็นลบแต้มฉัน
เออใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าเออ
เปิดซิจริงไหม
โธ่
จริงหรือเปล่าเย้
ป้า อันนี้คือต้อง
ไอหัวม้านี่มันเนียนมากเลยนะตอนแรกพี่นึกว่าแบบตะขอแบบว่าเหมือนแบบสมอเรือแบบตะขออะเกี่ยวอะไรสัก
แม่งโคตรยากเลยจริง เออ โอ
ตอนแรกนึกว่า
อย่าง
้
เวสป้า
จริงๆรูปเนี่ยมันมีด้านมีหน้าด้านหน้าด้านหลังนะแต่ว่าอย่างที่บอกคือไม่อยากจะให้เฟียบให้ดูนิดนึง
เห็นบอก ใช่
แป๊บๆให้ดู
อ่า
คือการหนึ่งใบจริงๆเล่นได้สองครั้งแต่ว่าเก็บไว้ก่อน
ครับผม ทีนี้เราทุกคนเนี่ยพี่ตอบถูก
พี่ตอบถูกพี่ได้ 5
อ่ะ
5 แต้ม
แต้ม
เสียก่อนอันดับแรกเสียก่อน
5แต้มทุกคนเสีย5แต้ม
พี่เอาแต้มผมไปเลยได้ห้าแต้มเนี่ย
ทุกคนเสีย5แต้มครับนี่
โธ
เมธมี5
่
ยังเหลือ2 แต้มโอ้โหเป็นครั้ง
เหรอ
ใช่
แรกที่มีแต้มครับผม
เฮ้ย เมธมันกระจอกมากเลยอ่ะ
จอกอะไรผมฝากคิดไว้ก่อน
ไม่ได้ไม่ใช่ตามมึง
ฉันบอกแล้วให้แกลองเสียง
อ้าวอย่างนี้ใคร
อย่างเงี้ยตอบถูกเล่นเป็นคนแรก
ตอบถูก เล่นก่อนถูกต้อง
เป็นคนทอย บึ้ง
โอ้โหสามสาม
โอ้โห 3 กับ 3
ไม่ต้องเลือกสินะไม่ต้องเลือกสินะ
พี่เอา 3นี่ไหนดีครับ
เอาเนี้ยนี้กลางๆ
ป้าบ
โอ้โห
โอ้โห
มีติ่งหนึ่ง
รู้เยอะเลย
มันบอกฉันมากเลย ฉันเปิดมัน2อันเลย
เปิดต่อครับโอ้โห
เฮ้ย
มาทีละน้อยทีละน้อย
เก็บ2 แต้มเถอะ
ทีนี้นี่คือภาพเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ลูกศรอยู่นี้ภาพอยู่ทางนี้
อยู่ด้านนี้ เราจะทำการหมุนให้นะครับท่านผู้ชม
หมุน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 กรึ
ไม่ต้องเอียงคอดูนะครับเดี๋ยวเราหมุนให้
บ ไอ้นี่ตาย
เดี๋ยวขอ
เรา
ไปอีกละ
ขยับขึ้นมานิดนึงครับ
ตายอีกแล้ว
ไม่มันสะท้อนนิดนึงนี่
อ่ะ
โอเค
ตาผมถอยถอยสี่สามอีกแล้ว
3กับ 4 3ไม่มีแล้วเหลือ 4
เออเฮ้ยผมว่าตรงเนี้ยโดนเนี่ย
โดนเลย
เอ้ย
อะไรวะ ชักโครกชัวร์
เฮ้ยมัน
คอห่าน
ถุย
ดูกลมๆ
สี่ผมใช้ไปแล้วเหลือสามสามไม่มี
3ไม่มีเปิดเลย
เปิดอะไร
เปิด
ก็ได้
ก็ได้
เปิดไหนก็ได้ใช่ไหมผม
เฮ้ยอันนี้ถือว่าดี
เปิดประตูครับผม
เอา เดี๋ยวเอาสี่ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยถึงขั้นลุกเลยครับถึงขั้นลุกมาดูเลยครับ
เหมือนจะใช่ครับ เหมือนจะรู้แต่ก็ไม่รู้ครับผม
มันเป็นแนวตั้งใช่หรือไม่
มันเป็นแนวเนี้ยมันเป็นแนวเนี้ย
อ๋อ
โหยากเหมือนกันอ่ะ
อะไร
ยัง
ยากยาก
อ่ะมันคืออะไรอุ้ยอุ้ย
มองไม่ออก
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
อุ้ยเกือบ spoil
เกือบลั่น
ให้ดูให้ดู
ยังมองไม่ออกเลยอ่ะมันคืออะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้ผ่านก่อนอ่ะสี่แต้ม
มีใครรู้ไหม ผ่านได้4แต้มผ่านได้4แต้ม
ต่อไปครับ
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะครับ
ตาผม เพราะฉะนั้นตาผมทอยครับ3กับอะไร
สามกับสาม
3 กับ 3 ผมเปิดอะไรก็ได้ครับผมก็แน่นอนครับเปิดอันนี้เลยหนึ่งโอ้โห
3 กับ 3
ขาวโพลนเลย
ข้อมูลเยอะข้อมูลเยอะ
แย่ละไม่รู้ละคราวนี้ไม่รู้ละ ยากเลยทีนี้ยากเลย
มี turn มี turn ขึ้น
มี turn นิดนึง
มันสุดแค่นี้ครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เนี่ย
เหมือนของมันอยู่แถวนี้เนี่ยของมันเหมือนอยู่แถวเนี้ยแกต้องเปิดตรงเนี้ย 5 1
รายละเอียดน่าอยู่ตรงนี้ เหมือนเปิด 5 ครับ แอร์ร้อยผมเปิดปะเนี่ยเอ้ย
เอ้ ยแกไม่เปิดถึงตาฉันฉันทายถูกอ่ะเดี๋ยวจะร้องไห้
ไอเปิดดีกว่า
เฮ้ย
อะไรวะ
วิอะไรอ่ะ วิอะไรอ่ะ
เก้าอี้ปะเนี่ย
วิอะไรอ่ะวิ
มองไม่รู้เรื่องเลยอะ
ไม่น่าใช่โอ้โหยากเลยครับ
วิอะไรอ่ะ
ผมดูไม่ออกจริง ผมบอกเลยผมคนที่จินตนาการต่ำมากครับผม
โอ้ยยากว่ะอันนี้ยากอันนี้ยาก
อะไรวะ
วินี่เปิดตั้งเยอะนี่มันก็ดูเหมือนจะให้ข้อมูลเยอะแล้วนะ
ใช่แต่ก็ยังไม่รู้มันคืออะไรครับ
แต่ก็ยังทายไม่ถูก
มองไม่ออกเลยอ่ะ
ข้ามครับผม
ผ่านเหรอ
6 คะแนน
เอ้ย6นี่ไม่น้อยนะเอาจริงๆผ่านตอนนี้คือไม่ถือว่าแย่
อ๋อ อ่า
3กับ4
ไม่มีแล้ว
ฉันว่านะ
เปิดอันไหนก็ได้
ต้องเบอร์นี้แหละเบอร์1นี่แหละเฮ้ยแต่เบอร์1มันอาจจะโดนวืบหายไปเลยนะเนี่ย
ดูรูปด้วย
ของตรงนี้มันอะไรวะ
เอ้ยแต่ผมว่าเบิร์นอันนี้มันน่าจะลากต่อได้เนี่ย
ใช่ผมว่ามันต่อออกมา
1 กับ 2เนี่ย
ผมอยากรู้แล้วมันคืออะไรพี่
หรอตรงนี้แบบหรือจะเปิดตรงนี้ดีวะ
ตืดตืด
แต่ตรงนี้ก็เสี่ยงเดี๋ยวโล่ง
อ๋อ
ตืดตืด
เอาตรงนี้
มับโอ้โหโล่งอ่ะมีติ่งอัน
ปึ้ งขอบใจมาก
โอ้โห
นึง
โอ้โห โอ้โห
พี่
เอ้ย
เปิดอีกอันพี่ขอเปิดตรงนี้
เอ้ย
โอ้โห
แกรู้หรอ
รูเหลือง
แกรู้หรอ
มี
เออรูเหลือง
โอ้
อุ้ยอะไรอ่ะ
เลยรูเหลือง
โหย
อะไรอ่ะ
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เออ
หรอรู้หรอ
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผม
ใช่เลยมันใช่
แต่
คิดว่า
รู้แล้ว
ฉันว่าแต่พี่ว่าพี่ต้องตอบว่ะแล้วปล่อยให้คนอื่น
ใช่
challenge เอาเพราะถ้าพี่ไม่ตอบเนี่ย คือถ้าพี่ไม่ตอบแต่เมฆตอบถูกอ่ะเมฆเขาก็ได้4แต้มถูกว่าพี่เสีย 4 แน่นอนพี่ต้องลองตอบเพื่อให้เขาลอง
อืม ถูกต้องครับผม
challenge ดู พี่ขอมั่วว่าถ้าตอบถูกตอนนี้จะได้4แต้มนะ
ใช่
พี่ตอบว่าเก้าอี้
โอ้โห
จบเลยนั่งผมนี่นั่งลงเลยครับ
จบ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 
<laughs> ผมนั่งดีกว่า
จบ จบ
จบแล้วจบเลิกเลิก
จบแล้ว
จบแล้ว
เอาไม่มีใคร challenge หรอ
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหใครใคร
เฮ้ย challenge หน่อยดิ challenge หน่อยอ่ะ
โอ้โห เหมือนกันเด้
เลิกเลยจบเลย
challenge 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 เอาไม่มี
เลิกเลิกเลย โอ้โห
โธ่
พังเลย
เราอุตส่าห์แบบโอ้โห
เราว่า
โอ้โหแบบตั้งมั่นใจนะ
โดนแล้วอะเราว่าโดนละอ่ะพี่ตอบพี่
สี่แต้ม
ตอบว่าเก้าอี้
อ่า
4แต้มนะครับเดี๋ยวเราปิดทำการปิดก่อน
อ่ะปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
สี่แต้มแยกมาก่อน
ฟึบ
มันต้องเป็นเก้าอี้แบบว่าทรงแบบว่า
ใช่ทรงผู้ดีอ่ะ
อ๋อ
ทรงผู้ดี
ส่งผู้ดี คำจากประคองไม่ดีมาก
เห็นไหม
เรียบร้อยครับผมเป็น
ถูกต้อง
เก้าอี้ในสวน อย่างนี้นี่ถือว่าผิดไหมตอบเก้าอี้ไม่ใช่เก้าอี้ในสวน
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถูกสิแหม
ถ้าคุณจะล่อละเอียดขนาดนั้นนะ
อ่า
พี่ก็ได้4อันนี้4แต้มป่ะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ได้4 แต้มทุก
ครับผม
ทุกคนทิ้ง
คนเสียคนละ
เราเสีย
สี่
4
4 แต้ม
แต้มหมดตัวแล้ว
แต้ม
หมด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 
<laughs> อะไรเนี่ย
อ่า
มาต่อรูปที่3รูปที่3 นะ
เอามาเอาใหม่
เมื่อกี้พี่ตอบถูกพี่ได้ถอยโต 4 กับ 5
ย
เอากลางๆก่อนโอ้โห
พี่ได้ อะไรเนี่ย
ตอบเลยไหมพี่
เดี๋ยว
จริงๆมันมีเส้นอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อ
ผ่านเถอะจ้ะ
มันมีเส้น
ยังเปิดอันเปิดอัน
ปึ๊บ
โอ้โหอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ย
เป็นผมตอบอ่ะพี่
แกอย่าหลอกฉันฉัน2 อันผ่าน2 เม็ด ชัวร์
สองกับสองครับ
2 กับ 2
สองโอ้โหสิทธิ์เลือกเยอะเลยคราวเนี้ยเต็มไปหมด
ผม อืม
โอ้แล้วสองอย่างไกล
เออโอ้สุดขอบเลยอ่ะสุดขอบ
ไกลมาก
ขาวโพลนชัวร์บอกเลย
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ขาวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ
เฮ้ยมันดูมีข้อมูลเลยอะ
ืม
เป็นข้อมูลที่เดาไม่ถูก
ผมผ่าน
แล้วไม่เปิดอีกอันเหรอ
เมธผ่านครับ
ไม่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 เอ๊ะ
เมธผ่านผมขอตอบครับ
นี่ ไอ้เมฆมันกะว่ามัน
ฮะ
อ๋อ
ต้องวนมาถึงมันใช่ป่ะ
ใช่แน่นอนเปิดน้อยไว้ก่อน
ใช่ ผมรู้เรื่องแล้ว
จริงเหรอ
ผมขอตอบเลยไม่ทอยด้วย
เอ้ย
เอฟตอบจริงเหรอ
เออผมตอบเลย
เฮ้ยรู้ได้ไงวะแค่นี้เองเนี่ยนะ
ผมบอกเลยว่าผม มั่นใจมาก
แค่นี้เองเนี่ยนะ
ไม่มันต้องทอยก่อนมันต้องทอย
เออ เอาต้องทอยก่อนใช่ป่ะแต่ทอยเราต้องเปิดป่ะ
ใช่ ทอยเราต้องเปิดไม้ทอยก็เลือก
ไม่ดิไม่ก็ไม่ตอบก็
ไม่ถ้าเกิดเขาผ่านเนี่ยเลือกผ่านเราตอบได้นี่
ตอบได้เหรอ
คนต่อไปตอบได้
อันไหนเช็ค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 เลือกผ่านตอบได้ป่ะ
เปิด
เอาแท็บ
สรุปว่าก็คือถ้าไม่ทายอ่ะก็คือเข้าตา F เลยซึ่ง F ก็ต้องทอยแล้วก็บังคับต้องเปิดน้อยหนึ่งอัน
ใช่
อ่าผมก็ทอยเต่าครับผม เบอร์สี่กับเบอร์สามครับ
อันนี้ของเมธกระจาย
อ่า
เพื่อความมั่นใจเพื่อความมั่นใจ
อะไร ป๊อตดิทายเลย
ขอเปิดเอาได้เลยเหรอมันต้องเปิดอยู่ดีเนี่ยเออมันต้องเปิดไม่งั้นผมทายแล้วเพื่อความมั่นใจขอเปิดนี้ปึ๊บ
อ๋อต้องเปิดอ๋อ มันรู้ได้ไงวะ
เนี่ยโคตรใช่เลยครับผมขอ
ใช่อะไรวะ
ดูอะไรวะ
ทาย
มันใช่อะไรวะมันเห็นอะไรวะเนี่ย
ว่า มันคือหอยสัง อ่า
หอยสังใช่เหรอแก
มันคือหอยสังครับ
ฉันนึกว่าเขาควายเนี่ย
ผมว่าใช่มันคือหอยสังครับ
หอยสังยังไง
ผมค่อนข้างดูนี่สังทองถอดหัวออกมานี่
เม challenge ป่ะเม challenge ป่ะ
ฮะ
เงาะป่านี่ออกมาเป็นสังทอง
ผมว่ามันไม่ใช่หอยผมว่ามันน่าจะเป็น
challenge ป่ะ เพราะตอนเนี้ยถ้า F ตอบถูกนะ1
อ่า
2 3 4 5 6 7 8เมตรได้ F ได้8เราเสียคนละ 8นะ
มันคือหอยเนี่ยหอยสังว่าใช่หอยสังไอ้แบบเนี้ยไอ้แบบที่
ผมว่าผม challenge ผมจ่ายสอง
Challenge ใจสองให้ F
ผมคิด
มา
ก่อน
ว่ามันคือหนังสือเพราะตรงนี้มันเหมือนแบบโค้ง
มันจะเป็นหนังสือได้ยังไง
เออว่ะอันนี้มันนี่นี่ว่ะ
ไม่รู้จ่ายมาแล้วจ่ายมาแล้ว
อ่า
ตอบหนังสือค่ะ
<laughs> ผมตอบหนังสือ
พี่ว่าพี่ยอมเสีย8 แต้มเหรอเพราะพี่ไม่รู้เลยอะอะไร
แน่นอนครับผม
อ่าเท่าไหร่
เปิด
แป๊บนึงครับ
เนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่
ก่อนเปิด
ขอปิดก่อน
เท่าไหร่เท่าไหร่
ปิดก่อน
ปิดก่อน
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่สะออก
หนึ่ง
8ไง
มาสี่ใช่ไหมแปด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดครับผม
โอเค แยกมาก่อน
ยากว่ะยากว่ะ
อืม
หอยสังครับบอกเลย
อือหือ
แต่หอยสังก็มีโอกาสแต่มันแบบ ใช่เหรอวะ
เปิดมาครับเจ้าหอยสัง
เฮ
เออ้
ย
นี
โห่ดจังวะ
สังทองครับผม
อุ้ยจริงๆถ้าเกิดเมื่อกี้เห็นตรงเกลียวเนี้ย
ใช่
นี่รู้เลย
ตรงขนนี่ไอ้ตรงนี้เอ๊ะมันรู้ได้ไงวะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ผมดูตรงนี้นี่
ที่ฉันดูแบบนี่มันเข่าควายชัด
โคตรใช่แม่งโคตรภูมิใจในตัวเองเลยตอบอันนี้ได้เนี่ย
เอาอะไรวะ
เอฟได้ 8 ใช่ป่ะเมตรก็คือเสียหมดหน้าตักถูกป่ะเพราะเมตรมีไม่ถึง
จัดมาแปดแต้ม
ใช่
โอ้โหฉันเสีย8เสียใจมาก
โอ้พี่มีตั้งเยอะ
ถ้าพี่เสียใจเมธไม่ฆ่าตัวตายไปเลยเหรอพี่
อ่ะ เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
ผมนี่หนักสุดเลย อ่ะ
เอาอีกสักรูปหนึ่งสักรูปหนึ่ง
เริ่มก่อนได้เปิดครับได้ถอยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
5 ไม่
โอ้โหเลือกเยอะเลย
ห้าครับผมจับตรง
ต้องคิด
เฮ้ยมีแต่เลือกอันดีๆอ่ะ
กลางไปเลยครับท่านผู้ชม ฟึบ มาเส้นเดียวครับ เราเปิด5อีกอันหนึ่งดีไหม เราไม่เปิดครับ เราข้ามเลย
อ
ฉันืว่า 5นี้นะโบแน่ๆเลย
ม
อ๋อ
<laughs> มันเป็น feeling
<laughs> ผ่านเอาแต้มไปยังผ่าน
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
อ้าวเยี่ยมเลย
เอาได้เปิดเลย
ได้เปิดแล้วพอดีเลยโบ
ได้มั่นใจได้ชัวร์เลย
แกเชื่อฉันดิว่ามันโบ
<laughs> โบ
ฮึบฮะไม่โบ
เฮ้ยไม่โบ แต่ก็ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยมันมาว่ะ
แต่ถ้าพี่เปิดกันพี่เปิดอะไรก็ได้ถูกป่ะ
ถูก
ใช่ผม
พี่ว่ามัน
ต้อง
ว่าหกนะโหด
มานะพี่ว่ามันต้องหนึ่งเนี่ยแน่เลยเออเนี่ยพี่ว่ามันชิ้น
ใช่ หกในเด่นมาก
พี่ว่าผมว่าพี่ต้องเปิด2
นึงเนี่ย ไม่แกอย่าหลอกฉัน
แล้วก็เปิด
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันมีความโค้ง
มันจะเป็นไฟฉายขยายส่วนครับท่านผู้ชม
อุ้ยอะไรอ่ะ
มีความโค้ง
อุ้ยยากอ่ะยังไม่รู้อ่ะผ่าน
ผมขึ้นครับผม
1 2 3เอา3แต้มก่อน
ผ่านนะ ผ่านแล้วผมเนี่ยต้องได้แล้วล่ะแต้มอ่ะถามจริงๆ5 กับ 2
5กับ 2
7ครับ7แต้ม
ผมเอา5ก่อนเอา5เลือกเป็น3เอา5หมดไปแล้ว
ฟึบ
บึ๊บ เฮ้ยมันคืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ
ถ้าคิดว่าใช่มันต้องใช่แน่ๆผมก็คิดได้อย่างหนึ่ง
ฉันคิดไว้อย่างหนึ่งฉันคิดไว้อย่างหนึ่งถ้าแกตอบฉัน challenge แน่นอนอ่ะถ้าแกต้อบฉันจะ
โอ
challenge
เอา3ได้ไหมผม
เอา2ได้ป่ะ
เอา 2
พึบโอ้โหมันใช่
โห
อะไรวะ
มันใช่เลยมันโคตรใช่เลยมัน
ใช่อะไรวะ
โคตร
ใช่
เขาใช่
ใช่เลย
เลย
อะไรกันวะ
มันใช่เลย
เขาใช่อะไรกันอ่ะเมธตอบวะ
ผมตอบครับ
มันของ
มันคือถุงเท้า
โคตรใกล้ตัวเลยกูนั่งเลย
เออเออว่ะเออว่ะ
นั่งดีกว่า
challenge ไหมไม่เอฟ
ไม่ ผมพอแล้ว
ซึ่งถ้าแม่ตอบถูก 1 2 3 4 5 6 7
ได้ 7 แต้ม โอ้โห
นี่นับรอเลยนะ
นับรอ
7 แต้ม7แต้มเฮ้ยรูปแรกว่ะ
เฮ้ยมันอาจจะเป็นไม้ตีแบบไม้กอล์ฟหรือเปล่า
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่
แต่ฉันไม่ challenge นะ
เปิดมาเป็น ถุงเท้าครับผม
7แต้ม
เออ7แต้ม7 แต้ม
โอ้ย7แต้มแรกในชีวิต
3 4 5 6 7
โดนซะโดนให้หม้ด
โอ ย
ปึ๊บ
โดนให้หมด ถ้าจบตอนนี้ผมไม่ชนะนี่หว่าทุย
นี่ 7 ครับผม
นี่จบไป4 รูปอ่ะก็คือเกมอ่ะก็จะเล่นอย่างนี้แหละอันนี้จบไป4รูปแล้วคือรูปที่5ก็คือเราก็จะเล่นจนถึงขั้น
เทียบชนะนี่หว่า
จนถึง10
10
10 รูป
รูป
ลูก
ใครแต้มเยอะสุดชนะ
พี่พูดเหมือนจะจบรายการตอนนี้แล้ว
เออเราตัดจบตอนนี้ตอนที่ทุกคนยังดูสูสีอยู่
จัดไปครับผม
<laughs> ใครนำวะเอฟนำ
ผมได้ 8คะแนนตอนนี้
เอฟ
อะไรวะ
ห่างกันแค่แต้มเดียว
ชนะได้ไงวะเนี่ยหอยสังผมช่วยไว้
เออหอยสังแก
หอยสังลูกเดียวเลย
ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือหญิงว่าตัวอุปกรณ์ที่เป็นแบบตัว Macroscope ตัวนี้คือแบบทำดีมากคือแบบตัวที่แบบประกอบออกมาคือตอนที่เราแกะครั้งแรกอะคือเราก็ต้องประกอบตัวเครื่อง Macroscope ก่อนซึ่งแบบอย่างตัวที่แบบปิดช่องไว้แบบว่าจะดูว่ารูปไหนเป็นอะไรไงคืออุปกรณ์ทำดีมากเลยหญิงว่าคือสามารถแบบเปลี่ยนรูปอะค่ะแน่นอนตัวเกมคือถ้าเราเคยเล่นอยู่เคยเล่นมาแล้วเนี่ยพอกลับไปเล่นอีกเห็นรูปใบเดิมเราก็จะจำได้แล้วเนอะว่ารูปเนี่ยมันคืออะไรแต่ว่าจริงๆเราสามารถหาแบบรูปเซตใหม่หรือจริงๆตัวเกมมันสามารถออก expansion มาง่ายมากเพื่อจะมาใส่แล้วก็เล่นการ์ดชุดเดิมเล่นได้ใหม่ได้การ์ดอย่างที่บอกคือจริงๆการ์ดมันมีหน้าหลังตอนนี้พยายามจะแบบไม่ spoil รูปให้ดูเพื่อแบบเฮ้ยใครที่แบบเผื่อว่ามาได้เล่นอะไรเงี้ยจะได้รู้จะได้แบบทายไม่ถูกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนว่ารูปมันมีรูปอะไรบ้างซึ่งอย่างเงี้ยจริงๆอย่างแบบตัวที่เป็นไม้โยกตรงนี้คือจริงๆแบบเอ้ยตอนแรกที่แบบเห็นจะงอยคือนึกว่าแบบเอ้ยเป็นแบบเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าคือจริงๆตัวเกมทำฉลาด มากตรงที่ตัวรูปอะค่ะมันไม่ได้ทำเป็นสีเพราะฉะนั้นเป็นลายเส้นซึ่งเป็นขาวดำเพราะฉะนั้นบางทีการที่เราเห็นลายเส้นโค้งแบบนั้นจะงอยแบบนี้มีเหมือนจะเป็นด้ามแบบนี้คือมันตีความได้หลายอย่างมากก็คือแล้วแต่เราจะแบบเฮ้ยพยายามจะทายว่ารูปนี้มันคือรูปอะไรเพราะฉะนั้นหญิงมองว่าแบบเฮ้ยเป็นเกมที่จะแบบน่าจะเล่นกับแบบหลากหลาย generation ในครอบครัวแบบว่าเล่นกับคุณป้าคุณน้าแล้วมีเด็กๆเล่นด้วยเกมนี้น่าจะเป็นตัวเกมหนึ่งที่เล่นสนุกดีค่ะสำหรับตัวนี้ Macroscope ก็สำหรับใครที่สนใจมาลองเล่นกันได้ที่ Lanlalen นะคะแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกันอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ